สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเส้นทางดวงนะครับกับผมพัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันต่อสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เลขอะไรที่หนุนนำเลขอะไรที่ควรจะหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าคนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนที่มีลักษณะนิสัยแบบใด มีความต้องการอย่างไรและเลขกลุ่มไหนควรที่จะนำมาทำการส่งเสริมหนุนนำและหลีกเลี่ยงให้เป็น ถ้าเราสามารถที่จะใช้พลังของตัวเลขที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตของตัวเราได้ มากเท่าไหร่นั่นแหละครับเขาเรียกว่าผลดีส่งเสริมให้ถูกจุดส่งเสริมให้ถูกที่ พลังเหล่านั้นก็จะมีคุณกับคนที่เกิดวันนั้นๆนะครับได้อย่างมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพเหตุผลว่าทำไมแต่ละปีที่เราใช้ชีวิตมาบางปีก็ดีบางปีก็ไม่ดีสาเหตุเหล่านี้เกิดจากอะไรเกิดจากการกระทำที่ยังไม่ดีพอหรือเกิดจากสิ่งที่ยังมองไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมีผลต่อชีวิตของเรา มากน้อยแค่ไหนจริงหรือไม่อย่างไรดังนั้นครับเราจะมาหาคำตอบกันต่อสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ซึ่งลักษณะของคนที่เกิดวันศุกร์ชื่อมันก็บ่งบอกโดยชัดเจนอยู่แล้วครับว่าสุขคือไม่ทุกข์ อะไรก็แล้วแต่ครับที่มันเป็นความสุขอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวเนื่องกับความทุกข์สุขเขาจะไม่ยุ่งดังนั้นความเป็นสุขจะสรรหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างครับที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขแล้วก็สบายไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของอาชีพการงานก็พยายามที่จะหาอาชีพที่มันรู้สึกว่าสบายสบายมีความสุขหน่อยนะฮะ อาชีพไหนที่มันรู้สึกหนัก แล้วก็รู้สึกต้องใช้แรงเยอะๆเนี่ยนะครับความเป็นสุขเขาจะไม่ค่อยชอบ อะไรที่มันหรูหราอะไรที่มันสวยงามนะฮะสิ่งเหล่านี้ครับความเป็นสุขเขาจะสรรหามาไม่ว่าจะเป็นทั้งดารานักแสดงก็เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของ ขายจิวเวลรี่ หรือทำเกี่ยวกับพวกร้านเสริมสวย สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์หรืออาชีพเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอาง ตัวนี้ก็เหมาะเห็นไหมครับว่าความเป็นสุขเขาจะสแกนหาความสุขให้กับชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเขาก็จะพยายามที่จะหาเงินที่มันง่ายและก็สบายนะฮะถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกว่าแหมเกิดมาชาตินี้ขอเป็นคุณนายสักครั้งหนึ่งเถอะนะครับขอให้สบายกับชาวบ้านเขาบ้างเถอะหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักเขาก็ต้องการความรักที่มันโรแมนติกสามารถที่จะเข้า กับตัวของเขาได้ ฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์ถือว่าเป็นคนที่มีความโชคดีในเรื่องราวของความสุขที่ปรารถนาเป็นที่ตั้งดังนั้นคนที่เกิดวันศุกร์มักที่จะมองบวก มองบวกมองข้ามอะไรที่มันเป็นปัญหาคนสุขเขาจะไม่ค่อยชอบนะเนื่องจากว่าอะไรครับ แหมชีวิตมันก็ทุกข์มากพอแล้วและจะหาความทุกข์มาใส่ตัวเองได้อย่างไรฉะนั้นครับเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันว่า เลขแต่ละตัวเลขไหนหนุนนำส่งเสริมอย่างไรและเลขไหนควรที่จะหลีกเลี่ยงสำหรับคนเกิดวันศุกร์นั่นเองครับแน่นอนครับว่าเลข 6 ย่อมเป็นเลขที่หนุนนำส่งเสริมสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เพราะมันคือความเป็นตัวตน ดังนั้นเรื่องของเลข 6 ที่จะหนุนนำส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของผู้คนมากมายเกี่ยวกับบริวารดังนั้นบริวารของคนที่เกิดวันศุกร์โดยส่วนมากมักที่จะนำในเรื่องราวของความรักความสบายเรื่องของการเงินมาให้กับคนที่เกิดวันศุกร์นะฮะถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างได้เปรียบเกี่ยวกับเรื่องของบริวารเพราะอย่าลืมนะครับว่าบริวารของคนแต่ละวันจะมีความแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าตัวตนของเขาเป็นอย่างไรเขาก็มักที่จะมีพลังในการที่จะดึงดูดบริวารเหล่านั้นเนี่ยนะครับมามีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเขาเหมือนกับคำที่เขาบอกว่าคนเรานิสัยเหมือนกันคล้ายกันถึงจะคบแล้วก็อยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าเกิดว่านิสัยมันขัดแย้งกันคนละฟ้ากับดินกับเหวเลยเนี่ยมันก็ยากที่จะเข้ากันได้ดังนั้นบริวารของคนที่เกิดวันศุกร์นั่นก็คือเลข 6 ดังนั้นในเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ควรที่จะมีเลข 6 โดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการที่ต้องติดต่อพูดคุยสื่อสารเกี่ยวกับคนจำนวนมากเนี่ยนะครับถือว่าเลข 6 เป็นเลขที่หนุนนำบริวารที่ดีมาให้กับตัวท่านนะฮะคนที่เหมือนท่านนี่แหละครับจะเข้ามาช่วยหนุนนำส่งเสริมทำให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จพบกับเรื่องของการเงินที่ดีพบกับเรื่องของความรักที่ดีและอย่าลืมนะครับว่าเมื่อทุกอย่างมันดีพร้อมแล้วสิ่งต่างๆของความสะดวกสบายเรื่องของรถบ้านสังคม สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยมันก็จะหนุนนำมาจากบริวารของท่านดังนั้นเกิดวันศุกร์แล้วทั้งทีเลือกเพื่อนเลือกบริวารที่ดีคือการหนุนนำเอาเลข 6 ครับเข้ามาทำการส่งเสริมในเบอร์โทรศัพท์ของท่านก็จะดึงคนเหล่านั้นนี่แหละครับมาช่วยหนุนนำทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยประสบแต่ความสุขแล้วก็ความสบายได้แน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ใช้เลข 6 เป็นบริวารนะครับต่อมาเลข 1 ครับเลข 1 ถือว่าเป็นเลขที่ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องราวของอายุ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับอายุที่มันแบบเขาเรียกว่าสุขภาพนั่นแหละครับอายุไม่ค่อยที่จะแข็งแรงนะครับป่วยออดๆแอดแอดเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เป็นนู่นเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เป็นนี่เป็นนู่นนี่พอไหวแต่ถ้าเป็นนี่นะตัวใครตัวมันนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเลข 1 ถือว่าเป็นเลขที่ช่วยปกป้องคุ้มกันเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บได้เป็นอย่างดีเพราะในส่วนของดวงอาทิตย์เปรียบเสมือนกับแสงสว่างที่คอยขับไล่ความมืดออกไปจากชีวิตดังนั้นถ้าเราจะมองให้มันง่ายช่วงไหนที่ท่านมีความมืดก็คือปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนำเลข 1ครับมาทำการขับไล่ ปัดเป่า โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ทำให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทำให้ท่านมีภูมิคุ้มกันนะฮะ เกี่ยวกับร่างกายของท่านได้เป็นอย่างดีดังนั้นเลขหนึ่งจึงถือว่าเป็นเลขเกี่ยวกับผู้นำมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรง มีเหตุมีผลเนี่ยดังนั้นผู้นำมักทำงานหนัก การที่ทำงานหนักทำยังไงล่ะ ยิ่งทำยิ่งมีพลังยิ่งทำยิ่งมีกำลังที่ดีเปรียบเสมือนกับคนที่มีโอกาสได้ออกกำลังกายดังนั้นเลขหนึ่งจะเป็นเลขที่ปรับจูน ให้สุขภาพของตัวท่านเนี่ยนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้ด้วยวิธีการต่างๆของตัวเขานั่นแหละเขาจะพาเราทำเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอยู่ดีๆแต่ก่อนไม่เคยคิดจะออกกำลังกาย จะออกกำลังกายแต่ละครั้งแต่ละทีโอ้มีแต่ข้อแม้ พอใช้เลขหนึ่งเข้ามาเป็นตัวหนุนนำอยู่กับคู่เลขที่ดีด้วยนะอยู่กับคู่เลขที่ดีอยู่กับคู่กับ กลุ่มที่มันหนุนนำดีๆเนี่ย มันจะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยนะครับคิดว่าอยากจะไปออกกำลังกายอยากจะกินอาหารที่มันมีประโยชน์จากแต่ก่อนเคยดื่มเหล้าเมายาทุกวันวันหนึ่ง3 ขวด4 ขวด มันก็จะมีความรู้สึกว่าปรับจูนลงมา หาความพอดีให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพ และอย่าลืมนะครับว่าเลข 1 กับเลข6เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเลขที่เป็นคู่สมผลดังนั้น เรื่องของสุขภาพถ้าเราใช้เลข1เข้ามาเป็นตัวช่วยมันก็จะทำให้การดูแลสุขภาพของท่านเนี่ยนะครับมีกำลังที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มากขึ้นด้วยนะครับเพราะถือว่าเป็นคู่สมผลที่ส่งเสริมหนุนนำสร้างพลังให้กันและกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับ ต่อมาเลข2ครับเลข2ถือว่าเป็นเลขที่ส่งเสริมหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องราวของอำนาจบารมีหน้าที่การงานการที่จะปกครองใครสักคนหนึ่งโดยเฉพาะบริวารคนหมู่มากเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจในการ ปกครองคนแบบอบอ้อมอารีเหมือนแม่ดูแลลูกนี่แหละครับเลข2ดังนั้นเลข2อยู่ในตำแหน่งของอำนาจบารมี เวลาที่เรานำเลขนี้เข้ามาทำการใช้กับเบอร์โทรศัพท์ของเรามันก็จะช่วยหนุนนำทำให้รู้จักนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นนะฮะด้วยความเป็นสุขอยู่แล้วนะครับเป็นคนที่ธาตุน้ำมีความใจดีสามารถปรับตัวเข้ากับคนได้ค่อนข้างง่ายเนี่ยนะครับนำในส่วนตัวเลข2เข้ามา เป็นตัวช่วยหนุนนำอีกแรงหนึ่งที่จะทำให้การบริหารจัดการของท่านเปรียบเสมือนกับแม่ดูแลลูกท่านก็จะได้ใจกับคนที่เป็นบริวารของท่านท่านก็จะได้ใจกับคนที่เป็นเครือข่ายของท่าน มันเหมือนกับว่า อยู่ด้วยกันเหมือนแม่เหมือนลูกเหมือนพี่เหมือนน้องรักใคร่กลมเกลียวกันมีความอบอ้อมอารีมีความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเพราะอย่าลืมนะครับว่าจุดเด่นของดาวจันทร์คือดาวที่เกี่ยวกับเรื่องราวของเสน่ห์ เกี่ยวกับเรื่องราวของการให้บริการดังนั้นการที่ท่านเป็นผู้นำคนท่านก็จะรู้จักว่าควรจะบริการควรจะดูแลควรจะเอาใจใส่ลูกน้องอย่างไรให้ลูกน้องรัก นะฮะไม่ใช่ว่าเผด็จการคำว่าอำนาจไม่ได้หมายถึงเผด็จการอำนาจคือการที่คุณมีบารมีในการที่จะดูแลปกป้องคนจำนวนมากๆให้อยู่ภายใต้การควบคุมและดูแลของท่านได้อย่างไรไปในทิศทางเดียวกันโดยเฉพาะใครที่เป็นผู้นำคนเนี่ยนะครับสำคัญมากการบริหารจัดการคนนะ ถ้าเราจะใช้เพียงแค่อำนาจใช้เพียงแค่คำสั่ง มันได้ผลนะครับแต่มันไม่ได้ใจฉะนั้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์มีเลข2อยู่ในตำแหน่งในเรื่องราวของอำนาจบารมีเนี่ย มันจะทำให้ท่านเป็นคนที่เข้าใจ เพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดีนำเลข2เข้ามาเติมเต็มส่วนนี้แล้วจะทำให้ธุรกิจนะฮะหรือสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่เนี่ยมันได้ใจมากกว่าคำว่าได้ตังค์แน่นอนครับต่อมาเลข3ครับเลข3ถือว่าเป็นเลขที่มีความเร็วเนื่องจากว่าเป็นลม ดังนั้นเนี่ยนะครับด้วยความตัวเองเป็นคนที่ชอบตังชอบความรักที่มันโรแมนติกชอบความรักที่มันสวยงามสดใสฟุ้งฟิงดุงดิ้งอยู่ตลอดเวลาในช่วงจังหวะของชีวิตเขาเรียกว่าคนวันศุกร์แก่ไม่เป็น เป็นวันที่แก่ไม่เป็นต้องสวยต้องหล่อต้องดูดีต้องเหมือนกับ14อีกครั้ง ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับพอเรานำเลข3เข้ามา3กับ6เป็นคู่ที่ส่งเสริมเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีมากๆนะฮะถือว่าเป็นเลขที่ให้คุณในด้านของความรักเมื่อ3มาอยู่ในตำแหน่งในเรื่องของการเงินการงานชื่อเสียงอะไรต่างๆมากมายเหล่านี้เนี่ยนะครับจึงจะเป็นเลขที่ช่วยทำให้ท่านเนี่ยได้พบรัก ได้พบรักที่เร็วขึ้น ทำให้รู้จักหาช่องทางในการหาเงินได้เร็วขึ้นด้วยความเป็นลม ลมตัวนี้แหละครับจะพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้นดังนั้นใครที่ขาดรักนำสามมาเติมรักให้เร็ว ใครที่ขาดเงินในกระเป๋านำสามมาเติมเต็มเงินในกระเป๋าให้เร็วใครที่ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือนะฮะจากคนรักหรือจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็นำสามตัวนี้แหละครับมาทำการหนุนนำส่งเสริมทำให้เพื่อนร่วมงานมองเห็นความสามารถแล้วก็ความจริงใจของท่านได้มากขึ้นนะฮะหรือแม้กระทั่งในส่วนของผู้บริหารหรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เกี่ยวเนื่องในการที่จะผลักดัน ตัวเราเนี่ยนะครับให้ขยับตำแหน่งขึ้นนะฮะขั้น2ขั้น3ขั้นอะไรก็ว่าไปได้เร็วขึ้นเพราะมันคือการอยู่ด้วยกันด้วยความรัก ท่านก็จะเป็นคนที่สามารถทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับมันด้วยความขยันขันแข็งด้วยความเข้าใจนะฮะเขาเรียกว่า3มีความกล้าแข็ง ขยันดังนั้นเอา3มาเติมเต็มเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จะทำให้หน้าที่การงานของท่านเนี่ยนะครับไปสู่เป้าหมายและก็เส้นชัยได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะครับเปรียบเสมือนกับการติดเทอร์โบนะฮะเติมน้ำมันธรรมดาไม่ใช่เอาหัวเชื้อเนี่ยนะครับมาเป็นตัวเร่งทำให้สิ่งที่กำลังเดินอยู่สิ่งที่กำลังทำอยู่สิ่งที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ยมันไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นด้วยเลข3หนุนนำคนเกิดวันศุกร์นะครับ ต่อมาเลข4ครับเลข4ถือว่าเป็นเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของการคิดการวางแผนนะฮะระยะสั้นการเดินทางใครที่ต้องไปติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมาก ถือว่าเป็นเลขที่ควรใช้อย่างมากครับเพราะมันเป็นเลขการค้ามันเป็นเลขที่จะพาท่านไปสู่กำไรที่งดงาม แล้วมันอยู่ในตำแหน่งของความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องราวของอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยการเงินอะไรต่างๆมากมายเหล่านี้ เลข4จึงเลขที่บ่งบอกถึงความมั่นคงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์และ4กับ6เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเห็นไหมพอมีความเป็นคู่ธาตุน้ำแล้วอยู่ในตำแหน่งที่มันบ่งบอกถึงความมั่นคงคู่ธาตุบ่งบอกถึงความมั่นคงด้วย เราจะเจอความมั่นคงอยู่2เด้ง เมื่อเราเจอความมั่นคง2เด้งแน่นอนครับคิดทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเลข4จะเป็นเลขที่หนุนนำพาไปหาความมั่นคง ให้กับชีวิตของท่านได้อย่างง่ายดายนะฮะลองเอาพลังตรงนี้ลองเอาพลังของตัวเลข4นี้ไปเติมเป็นหนุนนำสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ที่มันเป็นทั้งคู่ธาตุด้วย นะฮะแล้วก็เป็นเลขที่บ่งบอกถึงการค้าการขายการเจรจาการพูดคุยการดูแลการปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้ท่านเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนกับน้ำที่สามารถไหลลื่น ไปตามสถานการณ์ที่ควรอยู่ควรเป็นได้นะครับเพราะเรียกว่าไม่ไปขัดแข้งขัดขาเขานะฮะแต่เลข4มันก็เป็นเลขที่คิดใหญ่เพ้อฝันขาดการลงมือทำไม่เป็นไรนะฮะการที่เราเกิดมาเป็นคนสักชาติหนึ่งเนี่ยใช้ชีวิตมันต้องคิดให้เยอะ อย่าคิดมากมันจะเครียดแต่ต้องคิดให้เยอะว่าชีวิตเราต้องมีลู่ทางช่องทางอะไรต่างๆมากมาย ให้มากไว้ก่อน ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะมีรายได้เดือนละ 50,000 เดือนละแสนแต่ยังทำงานประจำอยู่เดือนละ 3,000 เดือนละ 9,000 เดือนละหมื่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะ limit ของช่องทางมันจำกัด วันนี้เลข4จะเป็นเลขที่พาท่านไปสู่ความมั่นคงมันจะมีลู่ทางมันจะมีช่องทางมันจะมีจังหวะ และโอกาสเข้ามาช่วยหนุนนำทำให้ท่านเนี่ยนะครับเปิดอกเปิดใจยอมรับสิ่งต่างๆมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของท่านได้มากขึ้นดังนั้นเป้าหมายในชีวิต ของท่านว่าอยากจะมีรายได้อย่างนั้นอยากจะมีความมั่นคงอย่างนี้เลข4จะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับตัวท่านแน่นอนครับต่อมาเลข7ครับเลข7กับเลข6บ่งบอกถึงอะไรท่านคือ6เลข7คือตัวที่ขัดแย้ง ถือว่าเป็นเลขที่ศัตรูเพราะ7คือทุกข์สุขความสุขเนี่ยเป็นเลข6ดังนั้นสุขกับทุกข์อยู่ด้วยกันไม่ได้และอยู่ในตำแหน่งที่คุณต้องไฟต้องเหนื่อยต้องวิ่งต้องทำต้องโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าเหนื่อยแล้วมันไม่ได้เพราะ7กับ6เขาไม่ถูกกันแสดงว่าถ้าคุณนำเลข7เข้ามานะใช้ในเบอร์โทรศัพท์ของท่านสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็ถือว่าเป็นเลขที่เสียเปล่าเขาเรียกว่าทำไปก็ได้แค่ทำนะครับแต่มันไม่ค่อยได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ปรารถนาแล้วก็ตั้งใจสักเท่าไหร่นักเป็นไปได้เลขนี้ควรหลีกเลี่ยงไม่บ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ดังนั้นอยากจะประสบความสำเร็จเงินทองที่หามาได้อยากจะให้มันเหลืออยู่ในกระเป๋าอยากให้มันเต็มกระเป๋าอยากให้มันเหลืออยู่ในธนาคาร เลข7ก็ถือว่าเป็นเลขที่ไม่ถูกกันสักเท่าไหร่นักนะฮะในส่วนของตามศาสตร์เลขศาสตร์ด้วยหรือไม่กระทั่งในเรื่องของตำแหน่งนะฮะที่มันอยู่เนี่ยมันเป็นเลขที่ต้องเหนื่อยไงครับพอมาอยู่ในตำแหน่งอุตสาหะพอ7มาอยู่ในอุตสาหะโอ้โหเครียดทุกข์ คือพอเครียดพอทุกข์แล้วมันไม่อยากจะทำนะฮะมันก็เลยทำให้กลายเป็นเลขที่เสียไปเลยในตำแหน่งนี้แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในตำแหน่งที่เป็นการเงินโอเคเหนื่อยแล้วมันไม่ได้เหนื่อยฟรีแต่ลักษณะแบบนี้ของคนที่เกิดวันศุกร์เหนื่อยฟรีด้วยเพราะอยู่ในตำแหน่งที่ต้องเหนื่อยแล้ว บวกกับตัวตนของตัวเองเป็นเลข6 7 กับ 6 ไม่ถูกกันหามาได้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือก็ไม่ยัง คือไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลยนะครับได้มาก็ต้องมีเรื่องต้องใช้จ่ายไปนะครับมีเรื่องเดือดร้อนมีเรื่องที่จะต้องให้ไปยุ่งเกี่ยวนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลาที่คิดเวลาที่ทำอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับมันรู้สึกว่ามันคิดนานเกินไปจนไร้การกระทำมันก็เลยทำให้ตังในกระเป๋าไม่ค่อยมีดังนั้นคนที่เกิดวันศุกร์เป็นไปได้เลข7ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอีกหนึ่งตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อมาเลขแห่งปัญญามาโปรดแล้วสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ครับ5 6 คือดาวคู่ทรัพย์คู่โชคถือว่าเป็นดาวแห่งการคิดการทำ แล้วการวางแผนการคิดความรอบคอบต่างๆในการที่คุณจะหาเงินเข้ามาสู่บ้านเข้ามาสู่ชีวิตของตัวท่าน แล้วมันอยู่ใน แล้วมันอยู่ในตำแหน่งสนับสนุนด้วย ดังนั้นเมื่อเลข 5 อยู่ในตำแหน่งที่บ่งบอกถึงการสนับสนุนจากผู้คนจำนวนมากจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนฝูงจากคนรอบข้างจากใครก็แล้วแต่นะฮะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของท่านเนี่ยนะครับเขาจะมาช่วยท่าน เข้ามาส่งเสริมท่านเข้ามาหนุนนำท่านแล้วเลขนี้ก็เป็นเลขแห่งปัญญาแสดงว่าคนที่จะเข้ามาหนุนนำส่งเสริมชีวิตของท่านเนี่ยคือคนดีคนมีความสามารถ เอาเลข 5 เข้ามาครับใครที่กำลังทำงานเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมากถือว่าเลข 5 มันจะเป็นเลขที่ดึงดูดและก็หนุนนำคนที่เก่งคนมีความสามารถ เข้ามาทำการช่วยเหลือองค์กรของท่านให้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นอย่างรอบคอบดังนั้นครับเลข 5 จึงเป็นเลขที่คู่ทรัพย์คู่โชค ช่วยหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เข้ามาแล้วไม่ได้สร้างปัญหาให้กับตัวท่าน ลองดูครับเอาเลข 5 มาเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์แล้วท่านจะรู้ว่าชีวิตเราออกแบบได้ลองดูครับต่อมาเลข 8 ครับเลข 8 ถือว่าเป็นเลขแห่งความลุ่มหลงมัวเมาขี้นู่นขี้นี่นักนักนักนี่ นักเล่นนักกินนักเที่ยวขี้หลงขี้ลืม แล้วก็เป็นเลขที่ทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยนะครับมักง่ายแล้วก็ไร้สาระไปในเส้นทางที่มันผิดอยู่ตลอดเวลาลุ่มหลง หัวปักหัวปั๊ม แล้ว6กับ8เนี่ยนะครับเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยแหมมันจะชวนท่านใช้ตังค์อย่างเดียวเลยเฮ้ยไปนี่ดิเฮ้ยไปนั่นสิเฮ้ยใช้นั่นสิเฮ้ยมันจะพาท่านใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตเลย ดังนั้นเลข8จึงเป็นเลขที่เป็นกาลกินี เป็นเลขที่ให้โทษนะครับคอยทำให้ท่านเกิดปัญหาอยู่ตลอดเวลามันจะหาเรื่องมาให้ท่านอ่ะ เป็นเลขที่จะคอยหาเรื่องให้ท่านต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ความรักมันก็ไม่ค่อยที่จะจริงจังความรักก็ไม่ค่อยที่จะจริงใจ เนื่องจากอะไร มันจะเป็นความรักแบบชั่วข้ามคืน เป็นรักแบบไม่ได้ผูกพันนะดังนั้นเลข8จึงเป็นเลขที่เรียกได้ว่าต้องห้าม เป็นอย่างมาก7กับ8นะ2ตัวนี้เอาออกไปเลย จากชีวิตของคนที่เกิดวันศุกร์ สิ่งนี้ที่ผมกำลังบอกมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิตท่าน แต่มันคือการปรับโครงสร้างบางสิ่งบางอย่างของชีวิตท่าน อย่างที่ผมเคยบอกไว้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนกับรูปภาพรูปหนึ่ง ที่มันถูกตัดออกมาเป็นจิ๊กซอว์แต่ละตัว นะครับเบอร์โทรศัพท์ชื่อที่เราใช้เลขท้ายบัตรประชาชนที่เรามีบ้านที่เราอยู่รถที่เราขับคนที่อยู่รอบข้างชีวิตของเราต่างๆมากมายเหล่านั้น คือจิ๊กซอว์แต่ละตัวที่มันเกิดบนภาพภาพหนึ่งที่ท่านกำลังต่อมันวันนี้ท่านมีความฝันอย่างไร จิ๊กซอว์ก็เปรียบเสมือนกับความฝัน ภาพในจิ๊กซอว์นั้นก็คือความฝันท่านมีความฝันอย่างไรท่านอยากจะต่อจิ๊กซอว์รูปนี้ออกมาให้สวยงามแล้วก็เหมาะสมอย่างไรมันอยู่ที่ชีวิตท่านเป็นคนคิดแล้วก็เป็นคนตัดสินใจ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเลขแต่ละตัวองค์ประกอบแต่ละอย่างถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดายหรือแบบหืดขึ้นคอเข็นคกขึ้นภูเขามันก็อยู่ที่เราล่ะครับเป็นคนที่จะต้องวางแผนแล้วก็บริหารจัดการนำความรู้ต่างๆเหล่านี้มาทำการปรับแก้ เพื่อทำให้ชีวิตของเรามันง่ายขึ้น ถนนหนทางมีหลายเส้นหลายแบบ มีทั้งทางลูกรังมีทั้งทางคอนกรีตมีทั้งทาง ลาดยาง มีทั้งทางธรรมดารถติดกันโอละนาวหรือท่านจะขึ้นทางด่วนมันก็อยู่ที่ว่า วันนี้ท่านจะเลือกออกแบบชีวิตของตัวเองได้อย่างไร ของคนแต่ละวันที่แตกต่างออกไปด้วยความรู้ที่วันนี้ได้นำมาฝากกันว่าตัวเลขก็มีผลเปรียบเสมือนกับจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งนะครับที่จะหนุนนำส่งเสริมหรือคอยขัดแข้งขัดขาขัดโชคขัดลาภ ชีวิตของท่านไม่มากก็น้อยแต่แน่นอนแล้วครับว่า ทุกอย่างย่อมมีผลเสมอเมื่อท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเหล่านั้นนะครับน้ำไม่ได้ใหญ่แต่ถ้าได้ทิ่มเข้าไปในเท้าหรือทิ่มเข้าไปตรงไหนสักอย่างหนึ่งเนี่ยสักที่หนึ่งเนี่ยท่านจะรู้ว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันทั่วร่างกายเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้เรื่องราวของตัวเลขที่หนุนนำส่งเสริมแล้วก็เป็นตัวเลขที่เป็นอุปสรรค สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็ได้ถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ทั้งหมดทั้งมวลครับความเชื่อ เป็นปัจจัยหนุนนำ ความจริงคือคำตอบของชีวิต ความเชื่อคือเหตุ ความจริงคือผล นำสองอย่างมารวมกันแล้วก็จับมือเดินไปด้วยกันแล้วท่านจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นคำตอบที่แท้จริงสำหรับชีวิตไม่มีอะไรที่ถูกต้อง 100% และไม่มีอะไรที่ดีที่สุดแต่เราจงเรียนรู้ในการที่จะปรับจูนสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่มีผลต่อชีวิตของเราถ้าบอกว่าตัวเลขไม่มีผลต่อชีวิตของเรา ลองดูสิครับลองกดผิดสักตัวหนึ่งสิครับไม่รู้ว่าจะไปติดเบอร์ใครไปติด บ้านของใครด้วยนะครับดังนั้นเบอร์แต่ละตัวที่มันถูกจัดวางไว้อย่างเหมาะสมแล้วย่อมทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมโยงไปหาคนคนนั้นได้อย่างง่ายดายนะครับ ดังนั้นอยู่ที่ท่านเป็นคนพิจารณาและก็หวังว่ารายการเส้นทางดวงของเราจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เกิดวันเดียวกันกับท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวย สำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ